สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด เพจดังเพจกูอีแฉเด็กกูจัดให้ วี สอง ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในเพจ โดยมีใจความว่า แหมแหม แหกขี้ตาตื่นมา นั่งไร้สด แถมยังปากดีนะ อีแตน สันดาน ยิ่งนานวัน มึงนี่ ยิ่งทำให้เห็นถึงสันดานเลยนะ ว่ามึง แม่ง สันดานเลว และที่มึงพร่ำพร่ำมาทั้งหมดน่ะ มึงกำลังหมายถึง ท่านอัจฉริยะ กับทนายเดชาอยู่ แหมแหม มึงบอกว่าพวกเขาเกิดจากท่อน้ำเลี้ยง คงจะไม่มีความรัก และไม่มีวันเข้าใจ คงจะไม่มีพ่อ มีแม่ กูขอถามกลับ แล้วชมพู่ล่ะ น้องเขาก็ มีพ่อ มีแม่ มีพี่สาว ทำไม มึงถึงไม่คิดถึงตรงจุดนี้ อย่าแถ อีสึด มึงเป็นคนเห็นแก่ตัว อ๋อ และที่มึงบอกว่า มึงก็อยากจะเลียนแบบคุณอัดบ้าง ที่มีคดีเยอะแยะ งั้นหรือ อีสึด คดีของมึงจะไปเหมือนเขา ทำแบบเขาได้ไง ของมึงน่ะ มันคดีฆ่าคนตาย อีเวน อ้อ อย่างมึงเนี่ยอะนะ อายุอย่างน้อยๆ น้อยน้อยพอง มึงสิ อีสึด เบ้าหน้า มึงล่อไปตั้งห้าหกสิบละ อีเถิก รุ่นมึงน่ะ เหี่ยวแบนติดกระดูกละอีดอกธง พูดไม่อายปาก เบี้ยวเบี้ยวมึงเลยนะ
อ่าไม่ต้องกลัวอะไรหรอกเพราะว่าจริงๆอ่ะ เขาเขาก็คงจะคิดเขาคงจะกดดันเพราะว่าเขาก็เจอคดีอะไรมาเยอะแยะมากมายนะก็เลยอยากให้คนอื่นมีคดีเยอะๆเหมือนเขาอ่ะก็ขนาดเขามีคดีตั้งเยอะตั้งแยะนะคะเขาก็ยัง แบบลอยหน้าลอยตาในสังคมนี้ได้สบายๆอ่ะเราก็ น่าจะทำเหมือนเขานะเลียนแบบเขาบ้างก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรเราก็ น่าจะทำเหมือนเขานะเลียนแบบเขาบ้างก็ไม่น่าจะเสียหายอะไรเราไม่ต้องคิดมากนะคะไม่ต้องคิดมากถ้ามันมีอะไรมาแล้วก็แค่ รับแล้วก็สู้รับแล้วก็สู้นะคะ แล้วก็มันก็เป็นการดำเนินชีวิตแบบนี้นะคะถ้ามันมีอะไรเกิดขึ้นมาเราก็ต้องตั้งรับด้วยสตินะคะก็อย่างเราเราเนี่ยก็ยังอายุยังน้อยเนาะอายุยังน้อยยังไม่อายุเยอะเท่ากับเขาเท่าไหร่เขาอาจจะไม่ได้เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่นะคะอาจจะมาจากท่อน้ำทิ้งอะไรอย่างนี้นะคะเนาะก็เลยเขาก็เลยไม่มีความรู้สึกในเรื่องแบบนี้ว่าการทำลายครอบครัวคนอื่นเนี่ยมันดูแย่มันดูแย่นะคะก็ ก็คิดแบบนี้ไปมันก็จะสบายใจนะคะแบบนี้ไปก็จะสบายใจเพราะว่าถ้าคนที่เขามีพ่อมีแม่เนี่ยเขาก็จะรู้สึกเหมือนเรานะเหมือนเราซึ่งอายุยังน้อยๆนะคะไม่เยอะนะคะเหมือนเราซึ่งอายุยังน้อยๆนะคะไม่เยอะนะคะ การที่เขาจะเขาเรียกว่าอะไรนะฟ้องเอาเงินเอาทองอะไรพวกนี้มันก็เราก็ถือว่าถือซะว่านะคะเราได้ทำบุญทำบุญทำทานให้กับให้กับเขาเพราะว่าช่วงนี้มัน โควิดนะเขาอาจจะไม่มีอะไรทำก็ได้อาจจะไม่มีรายได้อะไรก็เลยมาทำร้ายครอบครัวคนอื่นแล้วก็ทำให้ทำสร้างให้เป็นรายได้ของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เลย ก็เลยรู้สึกว่า เราก็คิดไม่ไม่ไม่ต้องคิดยากเลยนะคะไม่ต้องคิดยากเลยก็บอกพ่อว่าเราถือว่าเราทำบุญนะคะเราทำบุญนะคะทำบุญเพราะบุญกุศลตรงนั้นเนี่ยมันจะช่วยให้เรารอดปลอดภัยแล้วก็แคล้วคลาดทุกอย่างนะคะแล้วก็ทุกอย่างก็จะผ่านไปด้วยดีนะคะก็เหมือนจิ้งหรีดสองตัวหัวชนกันนะคะคุยดูสนุกสนานนะคะดูข้างนอกดูสนุกสนานเฮฮาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถ้าสังคมภายนอกเขาดูนะสำหรับเราเราดูแล้วเนี่ยเหมือนกับอะไรที่มันไร้สาระมากๆนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่ อาวุธที่ภาวะขนาดนี้เนี่ยไม่น่าจะทำตัวแบบ แบบนี้นะคะมันมันส่อให้เห็นถึงสภาพจิตใจแล้วก็ เขาเรียกว่านิสัยใจคอแล้วก็ ไม่รู้สิเนาะสภาพแวดล้อมเขามากกว่านะคะ
ภายหลังโพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกก็คือเพจอีแฉนะคะ ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า อย่าหลอนอีสึด คนถัดไปบอกว่า นี่เบ้าหน้ามันเหรอเนี่ย ลงทุนไปสักคิ้ว เสริมสวย ลงทุนทำทุกอย่าง เบ้าหน้าก็เหี้ยเหมือนเดิม มึงมีลูกเป็นคนเดียวมั้ง ใจมึงรู้ตัวดี ว่าทำอะไรลงไป อย่ามาสร้างกระแส ไร้สดทุกวัน เพื่อกลบเกลื่อนความผิดตัวเองเลย ช้างตายทั้งตัว เอาใบบัว มาปิดยังไงก็ไม่อยู่ ทำเป็นปากดีแต่หน้ามึงไม่เคยดีเลย ทำไมไม่กลาง ทำหน้าระรื่นเหมือนคลิปก่อนหน้าที่บอก บอกว่า ไม้ไม่มีโกหกล่ะ อีเถิก ต้องปากเก่งพูดเยอะๆ เอฟ ซี ควายชอบ จะได้โอนเงินให้ เอาไปแบ่งกับทนายนะ สู้คดีเข้าไป เอาให้หมดตัว เอาให้ เอฟ ซี ควายควายหมดตัวไปด้วยเลย แทนที่จะเงียบ สงบปาก ใช้เวลากับลูก เก็บเงินไว้ให้ลูก สงสัยคงคิดว่า พอลูกโต ก็ให้เล่นเกมหาเงิน สร้างคอนเทนต์ ขอทานแบบพ่อมัน อีเถิกตัวประกอบห้าบาท มึงนี่โคตรสามหาว เขาอยู่ในสังคม ทำเพื่อสังคม ตั้งมากมาย หลายร้อยพันเรื่อง เขาเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในระดับประเทศไทยด้วยซ้ำ คนที่มึงกำลังพาดพิงอยู่นี่ แล้วมึงเป็นใคร อยู่ตรงไหน ของสังคม ทำความดีอะไร เพื่อใครๆ ในประเทศไทย พอจะมีคนรู้จัก มึงมาจากคนที่เป็นคดีความ เป็นบุคคลที่ต้องสงสัย มีส่วนรู้เห็นคดีเด็ก สามขวบเสียชีวิต อีห่า สามหาวมึงเกิดอยู่ที่ไหน ปากมึงจะพาความชิบหาย ไปยัน ถึงลูก ลูกลูกเลยนะมึง ฮ่าฮ่าฮ่า หน้า แม่ง ไปรอคิว ที่ตีนบันได เมนอยู่ละ อายุอย่างน้อยร้อยคดี คดีของพี่อาจอาที่มีมาจากการช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมนะ ทีมงานทนายเขาพร้อม มึงอ่ะ มีเปล่า ใช่ใช่เห็นด้วย เกิดจากท่อน้ำทิ้ง บุกลุกป่า ไม่ใช่ เพื่อการทำกิน แต่หมายจะมาหาผลประโยชน์ จากที่ตรงนั้น และสิ่งปลูกสร้างพญาปูนปั้น ตัดไม้ปรับพื้นที่ ไม่ใช่ไม้กระถินแค่สี่กิ่งตามข่าว แต่มันมากกว่านั้น เนื่องจากค่อยๆทำ จึงไม่มีใครสังเกตเห็นว่า ตัดไปมากแค่ไหน เปิดรับบริจาคหากินกับเด็กตาย ทั้งที่สองผัวเมีย มือตีนดีครบ สามสิบสอง ลวงโลก ครอบครองไม้ศักดิ์สิทธิ์ จากไม้สักกลายเป็นไม้มะค่าแต้ หลอกลวง มโน โสระพี โสรดา หลอกลวงผู้คน สมแล้วที่บอกว่ามาจากท่อน้ำทิ้ง ปากดีจัง แบบอีคอม นี่ต้องโดนให้หนักๆ กลาง ปากชอบแกว่ง หาส้นทรีนดีนัก ถ้ามันดีจริง มันไม่ถีบหมอปลาพี่น้ำฟ้าออกหรอก หมอปลาเตือนอะไรมันก็ไม่ฟัง ทั้งทั้งที่หมอปลาช่วยให้มันดัง และช่วยแบบเต็มใจ สุดท้ายหมอปลาพลาด ดูคนผิดไป แต่ยังดี หมอปลาออกมาก่อน หมายจับออกทีหลัง ปากไอ้นิกกี้ขึ้นทุกวันเลยนะอีเถิก คนที่ลอยหน้าลอยตาอยู่ในสังคม คือมึงกับผัวมึง คนที่ทำลายคนอื่น คือมึงกับผัวมึง อีจำเลย ยิ่งพูด ยิ่งเข้าตัว อีหาราก ดีแต่ปากไปวันๆ เก่งยัง ปากก็ไปฟ้องเขาดี กูอยากเห็นลุงอาจจัดให้พวกมึงอีก สักสามถึงสี่คดี คนดีจริงเขา ออกหมายมา ไม่ได้หรอก อีโง่ วาจาส่อถึงว่า เป็นคนลืมตัวจริงๆ เวรกรรมลงโทษ เร็วๆนะ จะดูว่ายังจะปากดี แบบนี้อีกไหม คุณน่ะคนดีๆ เขาไม่ทำร้าย ใครนะจะบอกให้ ให้แต่คนชั่ว นี้มั่นหน้า จะทำร้ายน่ะ เพราะมันชั่วไง และตอแหลไปวันๆ ยิ่งพูดยิ่งง่าว ไม่มีจิตสำนึกเลย ปาหมอตายเพราะปากเน่าๆของมึงนั่นแหละ หลับบ้างนะอีเถิก อย่าเครียดมาก นับวัน หน้าจะเหมือนคางคกเข้าไปทุกวันแล้วนะ เก่งเนาะ ปากดีไปเถอะ อีสามหาวคางคกขึ้นวอ ปากดีอีกแล้วอีเถิก มึงนี่ ท้าทาย เหน็บแนมดีเนาะ มึงจัดมันหนักๆ เอาตัวเองไปเทียบกับเขา ไม่ดูตัวเองเลยนะ ว่าเขาทำอาชีพอะไร ตายเพราะปากจริงๆ คนบาป โถโถอีสุด มั่นหน้า มั่นโหนกจริงๆ